ครับผมพี่เสือมาแล้วครับ
ไปฮอดใดเด้อจะกลับมา <laughs> ลืมขายตากล้องเหรอ
พี่เสือมาแล้วคร
อยู่บ้านัตามนาเลย
บ <laughs> โอ้ยเป็นอย่างคุณมานาพูดจริง ๆ ด้วย เราได้อีกคลิปหนึ่งก็คือเสือพม่า
เอาไปถึงไวจังเลย
เสือพามาค่ะ เสือพามา เสือมาแล้วค่ะ โอ้โหลากกกอกกลับมาแล้ว
โอ้ไปหลายวันเราคิดถึง
ลากกกอกไปไวมาไวมาก
คิดถึงจังเลย
มาถึงไวมาก
<laughs> คิดถึงมากเลยอ่ะ
ไปมากเลยคิดถึงจังเนาะ เออ
เอามาก็เลย
โอ้โห คิดถึงมากเลยกลับมาแล้ว
เดี๋ยว มาเหนื่อยๆจะได้ช่วยขนของ เดี๋ยว มา
เมื่อกี้เดินทางไปถึงไหนแล้ว
ภาพอะไรล่ะจับโยนเข้ามา
ไปพาผมไปสกลนครหน่อย
มันยาวมันกระแทก
ไม่
เอาขามันขึ้นอีกหน่อยเอาขาเข้า
เอาลงมาก่อน
เอาขาเข้าอีกหน่อยนึง
เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
เสือมาแล้วมาตุ้มตามทันแน่นอนรอบนี้
เออ
กลับมาเร็วมากครับทุกคนครับ
ไปถึงมา
บอกแล้ว
มา ถ่ายกันก่อน
ผมบอกแล้วถ้าไม่รีบไปตอนนั้นถ้าร้อยผมถ่ายก็คงไม่ลืมขาตั้งกล้อง
มาดูยายสมอนเต้น TikTok แล้ว
ใคร
<laughs> เป็นเพราะรีบไปใช่ไหม
อ้าวนะครับ
เออใช่ยังบอกอยู่เลยว่าเอ๊ะเสือถ้าไม่มีขาตั้งกล้องเราจะไปตั้งไรยังไง
สวัสดีครับ ตอนนี้ พี่เสือ
ยังไงก็ต้องกลับมาคิดในใจนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมเห็นพี่เสือไปแล้วไม่ใช่ไหมครับ
ไป
ไปแล้ว
จะไปถ่าย action อยู่บ้านแม่ผู้ใหญ่อยู่
อ๋อดีนะ
แล้วก็ เลยสามแยกเต่างอยไปแล้ว
อ๋อแล้ว
อืม
นึกขึ้นได้ว่าลืมอะไร
เขาบอกว่ายายมีอะไรไหม
ถ้าเกิดว่ายายสมอนไม่แวะถ่าย
ยายว่าถ้า
TikTok อยู่เรื่อยๆนี่ก็คงไม่คิดได้เนาะ
อ๋อก็เลยกลับมาเอา
เอาตะกี้นี่วิ่งไปถึงไหนแล้ว
ดูแล้วครับสามแยกกวนบุญนู่นแหละ
เลยสามแยกเต่างอยบ้านแม่
สามแยกก้มบุญเหรอ
สามแยก
สามแยกกวนบุญ
ใช่สามแยกกวนบุญนี่ครับ
เพิ่นจะไปถ่าย TikTok เพิ่นก็เลยไม่มีขาตั้งกล้อง
อ๋อคือจะไปถ่าย TikTok อยู่สามแยกกวนบุญด้วย
เออ เออ
อ๋อ
ก็
นี่สาเหตุที่กลับมานี่ค่ะ
เพราะว่า
ขาตั้งกล้อง
แวะถ่าย TikTok คราวนี้ไม่มีขาตั้งกล้องอืม
โอ้เดี๋ยวเอาไปไว้หน้าบ้านลุงพลก่อนแป๊บนึง
อาชีพของเราอ่ะมันขาตั้งกล้องไม่ได้
ฮะ
ใช่ก็เมื่อวันนั้นจำได้ไหมเรามีบทเรียนแล้วเนาะ
เดี๋ยว
วันนั้นถือถ่ายไลฟ์สดอย่างเงี้ย
มานะเอาไปไว้ที่หน้าบ้านลุงก่อน
เอาไปหน้าบ้านลุงพลก่อนเนาะ
เสือเอาไปหน้าบ้านลุงก่อนเนาะ
ไม่ไป
คุณตามครบ8 นาทียัง
ยังไม่ไปละทีเลย
เอายังไม่8ยังไม่ให้นะครับ
ลากได้เอาก้นหรือหลัง เอาใส่ไหน
เพราะว่า ลูกตามยังไม่ครบ8 นาทีทำไงอ่ะ
ไว้ในรถ
ดูครับ แกล้งกันใหญ่เลยพี่ธรรมนาสนุกแกล้งกันถือทั้งขาตั้งกล้องดูสิครับ
เปิดไม่ได้ยาย
เอาให้เขาเถอะใช่ไหมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวยุงเข้านะ
เอานอนไว้
เอารีบเปิดเร็วเร็วเร็วยุงเข้ายุง
เดี๋ยว ยุงเข้า
เสือเป็นไงบ้างกินข้าวยังไข่ห่อไปแล้วใช่ไหม
ดูครับสนุกแกล้งฮะ สนุกแกล้งใหญ่เลย
ในละบ้านแหมสนุกจังเลยนะได้คลิปมาสนุกสนุกนะดีใจด้วยนะได้คลิป
ไข่ห่อไปแล้วเนาะ
เพิ่นบอกว่า
ฝากช่องด้วยนะคะสมอน Channel นะคะ
เฮ้ยเสือลืมขาตั้งกล้องเราตั้งกล้องไปเลยเดี๋ยวได้อีกคลิปนึงผมบอก
เดี๋ยว ตั้งแต่เช้าฝากมากี่ครั้ง
แสดงว่าอยากให้ยายกลับมาใช่ไหมเนี่ย
เออ
อีกคลิปหนึ่ง
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้รถก็มีของเต็มนี้เนาะ
มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรลืมอะไรหรือเปล่า
โอ้ยเยอะเลยค่ะเยอะเลยค่ะ
ค่ะโอ้
เอากับคนของกลับขนาดนี้เลยเสีย
ไหนๆก็มาแล้วมากินข้าวก่อนเถอะ เออ
คนของกลับขนาดนี้เลยเหรอทำไม
ได้เวลากินข้าวเช้าแล้ว
นั่นแหละของยายสมอน
จะกลับมาอีกไหมเนี่ย
ของยายสมอนลังนั่นน่ะลังของยายสม้อน
โอ
ไหนๆก็มาแล้วได้เวลากินข้าวแล้ว
เออนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวดูสิ โอ้มีกระสอบด้วยเนาะ ดูสิ
นะ
เออ โอ
ไม่อายก้ระเป๋าเสื้อผ้าข่อยเด้อ
อะ
มาลูกลามาสองตัวนี่ออกมาแล้วลูกมา
ไม่ใช่ของเสือใช่ไหม
มาลูกมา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 
เดี๋ยวเอาไปเฉพาะเสือกับผืนหมอนใบ ถ้าจะกลับไปอีก
<laughs> ในที่สุดก็กลับมาเอาเสือโอ้ยก็กลับมาเอาขาตั้งกล้องนะคะเสือพาไปเสือพามา เสือเป็นคนพาไปและเสือก็เป็นคนพายายสมรมานะ
แอดไลน์มาแอดไลน์มา
อะไรจะไปไหน เอ้าทำไมยายสมรมานั่งตรงนี้
<laughs>
พี่เสือขับรถเป็นเหรอ เกียร์อะไร
อย่าเล่นกันเยอะลูกเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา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 
ไม่ใช่เป็นคุณนาย
อืม
ใครขับ
เดี๋ยวรถมาลูกเดี๋ยวรถมา
ลืมขาตั้งกล้องก็เลยกลับมา เดี๋ยวผมขอดูเวลาก่อน ตอนนี้8 โมงยายสมรบอกจะออกจากตี 5ล้อมวง 4 5 6 7 8 3 ชั่วโมงแล้วนะ
3 ชั่วโมงแล้ว
เขาหลอกให้พวกเราไปเขาจะเอาคลิปนึง
ใช่
เขาไม่บอกว่าขาตั้งกล้องยังไม่เอาขึ้นรถแต่ที่เขาจะบอกว่าขาตั้งกล้องแล้วพี่เสือยายสมรแทนที่เขาจะพูดอย่างนี้เขาไม่พูดแทนที่เขาจะพูดเขาปล่อยให้เราไปนู่น
ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เลยสามแยกกวนอุ่นจะไปบ้านอะไรแล้วนะ
เดี๋ยวต้องได้กลับมาอีกเลย
กลับ
อุ้ยถ้าดูในไลน์โลไทยไลน์บอกอยู่
ผมเห็นหม้อหุงข้าวอยู่ไม่เอาขึ้นรถตอนนี้
ไม่แอดมานาบอกว่าเดี๋ยวรออีกคลิปหนึ่ง
ไลน์ตามหลังอยู่
กลับมาอีกนะ
นี่นี่เอง
กลับมาอีก
ตัวชงอยู่นี่เอง
แอดมานาบอกรออีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเขากลับมา
นี่ไงผม
ก็เลยบอกว่า
เอาฝากไว้หนึ่งคน
รู้แล้ว แผนการร้าย
เอาดู
ไปส่งตุ๊กตาที่กวนปุ่นหน่อย ผมจะไปรับที่ตุ้มตุ๊กตาที่กวนปุ่น
อันนี้คือซ้อ
ใช่ไปส่งแล้วครับมาส่งที่นี่ด้วย
มขับรถใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้สอบ
เออ
กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เขาเป็นอยู่แล้วแต่ว่ายายขอ
ไม่เสือขับรถเป็นอยู่แล้ว
ยายน่ะจะเป็นคุณนายวันหนึ่งอย่าไปถ่าย
อืม
TikTok ไอ้ที่ว่าลงตรงนี้นะที่ลงจะไปร้านกาแฟข้างล่างอ่ะวิวมันสวยจะถ่ายเอาถนน
อืม เอาอีกแล้วเหรอ
กลัวเขาถ่ายให้ไม่สวยยายก็เลยจะถ่ายเอง
อ๋อ
กลัวเขาถ่ายให้ไม่ถูกใจก็เลยให้เขาขับรถให้
คือ
โอ้ย
จะเล่น TikTok
ใช่
นะ
ยายจะเล่น TikTok แล้วค่ะ
คุณยายสมร
คือ
สาย
สุดยอดเลยนะคะ
ไหนๆก็ทำ YouTube ไม่ได้รายได้แล้ว
เอา TikTok
ก็เล่น TikTok ซะเลย
เอา TikTok เลย
ก็มุ่งหวังไป TikTok ปะ
ตอนนี้มุ่งหวังไป TikTok มีคนติดตาม
หวั
17,000
งว่าจะดังผ่าน TikTok แต่เงินไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอให้ดังไว้
ใช่ ขอให้ดังไว้ก่อน
เอา
ตอนนี้มีผู้ติดตาม 17,000 คนดู
TikTok
ใหม่อี
TikTok อะไร
แต่ละ
กรอบหนึ่ง
TikTok อะไร
แต่ละสมอน Channel แต่ละ
อ่า
อุ้ย
เอา
เพลงมาอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว แม่อยู่นี่
นี่ช่อง
อ่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวลงแน่แล้วเลย
นี่ 2 ล้านกว่า
อ่า
1 ล้านกว่า
เดี๋ยวลง
โอ้
ล้าน
แน่แล้ว
ภาษาอังกฤษนี่เลยบอก
เจ็ด นี่แหละ
TikTok ไปติดตามดูได้นะฮะ
อืม อืม
ตอนนี้มีอยู่โอ้ยหลายร้อยคลิปแล้ว
ตามไปด่าใน TikTok ได้นะฮะอ๋อไม่ใช่เนาะ
ด่าหรือไม่ด่าแกก็ไม่กดแกไม่รู้แกกดไลค์อย่างเดียว
อืม
เขาไม่อ่าน
อ่านดูบางทีเขากันด่า
อ่ะ
อ่ะ
เละ
ไปพี่เสือลองขี่รถให้ดูหน่อยพี่เสือขับเป็นเอ้ยขับเป็นนี่หว่าโอ้โหเจ๋วเจ๋ว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ล้อหมุนล้อหมุนไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปบายลา
ลาแล้วกกอก
บา
แล้วครั้งที่สอง
ย
ครั้งที่สอง
ลาครั้งที่สอง
เสือพาไปแล้วเสือก็พามา
ดูไข่จนต้มสุกไป
โหดู
อืม
สองรอบคิดดูแล้วกันนะฮะ
ลาแล้วกกอก
ลาครั้งที่สองแล้ว
กว่าจะออกจากบ้านได้
ค่ะ
ครั้งแรกนะ
นะครับข้ามวัดเข้าไป
กว่าจะออกจากบ้านได้
ก็
สามรอบนะ
ลืมขาตั้งกล้อง
ผมว่ากลับมาต้นไม้
เราก็ได้อีกคลิปหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว ต
ขอบคุณที่รับชมด้วยกันค่ะ
กลงพวกเรานี้ตั้งใจให้เขามาหรือว่าเราไม่รู้ว่า